Hi Hi Mamu Sim นะคะ วันนี้ก็จะกลับมากับ Ocean View นะคะ เป็นเควสของเลเวล 9 เนาะที่จะให้เราแบบสร้างบ้าน เพิ่มพื้นที่บ้านแล้วกัน เป็น House and Garden เนาะ อันนี้คือเควสนี้นี่เองนะจ๊ะทุกคน มีเวลา 2 วัน ไปเริ่มกันที่เขาให้เราอ่านนิตยสารเนาะ ก็กดอ่านนิตยสารนะคะ ตัวนี้ อ้าว ไปไม่ได้ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่มีประตู ก่อนหน้านี้สร้างห้องเด็กไว้ ลืมสร้างประตูนะจ๊ะ เดี๋ยวก็กดประตูแป๊บนึง อันนี้ เลื่อนวางประตู แล้วก็ให้ซิมนะคะ มากดอ่านนิตยสารอันนี้นะคะ เป็น House and Garden เนาะ กดอ่านนิตยสาร เรียบร้อย เสร็จแล้วให้กดที่โทรศัพท์ มาหาโทรศัพท์ บ้านหลังนี้มีโทรศัพท์ไหม ไม่มีอีกอะดิ โอเค เรากดซื้อโทรศัพท์ที่อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็กดหาโทรศัพท์ มีฟรี เอาฟรีเลยก็ได้ โอเค วางโทรศัพท์ไว้นะคะ แล้วก็ให้ซิมเรานะคะ มากด call เลียว อันไหนวะ อันนี้ กดที่โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยก็ให้ไปดูทีวีนะคะ Watch Sim House อยู่นี่ นี่ อันนี้ Watch Sim House กดเลย แล้วก็เรียบร้อย กดทำ Double Shot Coffee เรามีอยู่แล้วในบ้านนี้ Double Shot เรียบร้อย เสร็จแล้วให้ อันนี้น่าจะ call sim park ให้กดซิมแล้วนะคะ ไปที่สวนสาธารณะเลยทุกคน แล้วก็ ตรงนี้มีเมฆขึ้นให้ โอเค ก็กดซิมมาที่นี่1คนนะคะทุกคน แล้วก็กดที่รูปก้อนเมฆเลย เอาออกชึบ กดที่ก้อนเมฆ เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันคนละเควส โทษ โทษ อะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ปะวะ เอ๊ะ อันนี้เควสของอะไรเนี่ย อ๋อ เขาให้เราไปไอ้ตรง กดที่เป็ด ไม่ใช่อันนี้ โอ้ ไปทำเควสของอันอื่นทำไมวะ นี่ทุกคน เอาใหม่ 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 นี่เป็ดอยู่นี่ เป็ดอยู่นี่ ใช่ปะวะ อ๋อ นี่ นี่ เป็ดอยู่นี่ เฮ้ย แปลกๆ <laughs> โอเค กดที่เป็ดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็กดกลับไปที่บ้านเราเพื่อล้างมือที่อ่าง อ่างอยู่ไหน กดล้างมือนะคะทุกคน กดล้างมือเสร็จแล้วให้กดสร้างสถานที่ทำงาน ให้เรากดออกไปหน้าแมป แล้วก็เลื่อนน่าจะอยู่สุดแมปนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม ใช่ นี่เป็นไอ้นี่นะคะ ที่เขาแบบขึ้นสัญลักษณ์ให้ ก็กดสร้างเลย building เรียบร้อย เป็นสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะทุกคน feel แบบนายหน้าอสังหาปะ เควสเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดอะนะ นั่นแหละทุกคนก็ เรียบร้อย ผ่านเควสสร้าง building แล้วก็ให้ซิมเราเลือกเข้าทำงานที่นี่1คนนะคะ สัญลักษณ์เป็นรูปแบบบ้านอันนี้ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ซิมเรากลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปกดที่เครื่องเสียง กลับบ้านก่อน หาเครื่องเสียงอยู่ตรงไหนของบ้านวะ เอ๋ ไม่มีหรอ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ หนังสือ อ๋อ นี่ ให้มาที่เครื่องเสียงนะคะ แล้วก็กดอันแรกเลย นี่ จริงๆเขาให้กดอะไรก็ได้ทุกคน เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จเควสนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ทีนี้ความจริงแค่สร้างซิมอีกคนหนึ่งก็ผ่านแล้วใช่ปะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเผลอไปกดทำเควสของอันนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเกาะสวีทกัน <laughs> ให้เสร็จเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราแบบเผลอกดทำเควสของอันนั้นไปแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็กลับไปที่สวนสาธารณะเลยจ้า แล้วก็เมื่อกี้เรากดตามลูกศรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกดต่อไปเลย นั่นแหละทุกคน ก็คือมากดที่ตัวก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ listen skip ไปได้เลย โอเค เสร็จแล้วเขาให้เราไปที่ private island นะคะทุกคน ก็คือทำต่อจากเมื่อกี้เลยเนาะ มันแค่ให้กดตรงนั้นเอง แล้วก็มาที่เกาะนะคะ แต่เควสนี้เราต้องสร้างเกาะก่อนนะ เหมือนที่เราสร้างให้ดูก่อนหน้านั้นนะ โอเค เรียกซิมมาที่นี่ เรียบร้อยให้เรากด join กดที่ก้อนเมฆเลยทุกคน เควสนี้มันดีตรงที่มันมีก้อนเมฆนำทางทุกอันเลย อันนี้เห็นไหม แล้วก็ have sim chat กับคุณลุงเสื้อขาวปะ ใช่ พ่อปู่ ให้แชทกับพ่อปู่ เหมือนเอาบัส <laughs> ดับเบิลดอ <laughs> โอเค กดที่ก้อนเมฆคุยต่อนะคะทุกคน แล้วก็ให้เรา กลับไปยืน listen กดฟังเหมือนเดิม เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนชุดที่ตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน กดเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ กดเปลี่ยนดู อ้าว ใครเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ ไม่ได้ว่ะ แปลว่าต้องเข้าไปเปลี่ยนเลย อ่ะ แต่เราไม่รู้จะเปลี่ยนอะไร เพราะฉะนั้นก็ กดออกมาเลย ลองดูว่าได้เปล่า เอาได้ว่ะ อ๋อ แค่กดเข้าไปเฉยๆได้ทุกคน กดออกไปแล้วติ๊กถูกออกมา เสร็จแล้วก็มายืนฟังลัทธิประหลาดอีกรอบนึง ไม่ใช่ลัทธิประหลาดอะไรเนี่ย โอเค ก็ให้ซิมเราไปเปลี่ยนอีกรอบนึงนะคะทุกคน กดเข้าไป ในนี้ ถ้าเราไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรก็กดออกมาแค่นั้นเลย นี่ ถูกต้อง เรียบร้อย มีก้อนเมฆขึ้นมุมซ้ายนั่นละ เพราะฉะนั้นก็ให้เราต่อเลยค่ะที่ม้า แล้วก็กดอันขวานี้เนาะ นี่ สคริปต์ไปเลย Have sim อ๋อ กลับไปตรงนี้ อ๋อ นี่ไง เขามีก้อนเมฆแนะนำให้เราหมดแล้ว ต่อไปก็ กดตามก้อนเมฆเลย ไปคุยกับพ่อปู่ <laughs> กลับไปคุยกับพ่อปู่เสร็จแล้วก็ให้เรา กดกลับไปที่ park นะคะทุกคน เขาจะยืนรออยู่ที่ park แล้ว โอเค เรียกซิมเรามานี่ไง เขายืนรออยู่ กดเรียกซิมมา1คน แล้วก็ ให้ไปยืนตาม ก้อนเมฆสีฟ้าเหมือนเดิมเลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ให้เรากลับไปที่เกาะเหมือนเดิม แต่ว่าเรามีคนอยู่ที่เกาะอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็กดตามคนไปเลย เรียบร้อย ให้เรามากดหาหัวใจนะคะ ที่หลังเกาะ แล้วก็ หน้าบ้าน นี่ แล้วก็ ตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เอาหัวใจกลับไปที่ park นะคะ ก็คือกดซิมคนเดิม เราแนะนำว่าให้ทิ้งคนไว้ที่ตามสถานที่เลย เราจะได้กดตามคนง่ายๆ นี่เห็นไหม กด skip ไปเลย เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่เกาะอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราทิ้งคนไว้ที่เกาะแล้วก็กดที่คนเลยเห็นไหม ง่ายๆ เรียบร้อย Spy เหรอ อยู่ข้างหลัง อ๋อ ให้เราไปที่เปลนะคะ แล้วก็กด Spy 3 ชั่วโมง เรียบร้อย ต่อไปให้เราไปพูดคุยกับคุณลุงคุณปู่ ให้เรากลับไปคุยกับพ่อปู่อีกรอบนึง โอเค แล้วก็ ให้เรามองที่กระจกนะคะ Take a hard look นะคะ โอเค แล้วก็กด skip ไปเลย เรียบร้อย ต่อไปให้เรามาฟัง announcement นะคะ skip เหมือนเดิม แล้วก็ให้เรามากดที่เสื้อชมพูนะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ให้ไปให้คัพเค้กกับพ่อปู่ ให้คัพเค้กกับไบรอัน เรียบร้อย แล้วก็ให้มาฟังประกาศอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ซิมกดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ก้อนเมฆ แล้วก็ เรียบร้อยนะคะทุกคน ให้ซิม อุ้ย กดให้ซิมกลับบ้านนะคะ กลับออกจากเกาะให้หมดเลย ก็จะผ่านเควสนี้แล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ก็คือผ่านเควสนี้เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะปลดล็อกตัว Private Island นะคะ สามารถสร้างบ้านตรงนั้นได้เนาะ แล้วก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ทำ2เควสเลย เพราะว่าบังเอิญไปกดทำเควสซ้อน นั่นแหละ ก็งงๆนิดหน่อยคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ จะมาปลดล็อกเควสอะไรก็ เอาไว้ดูแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ